ครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนแรงๆครับผมวันนี้ ก็มาเบิ่งนกพ่อซ่านครับต่อได้มื้อนี้พ่อซ่านอยู่ในโขงนะโขงทะเดือ
ได้สอง
ต่อได้สองเลยมื้อนี้
ริมบึงจัด
เป็นฝีมือของเจ้าริมบึงครับนี่ครับตัวหนึ่ง
เป็นปืนใหม่เด้
ตัวนี้
ตัวนี้ใหญ่กว่าเนาะ
หลังจากฟื้นจากแล้วเด้ออาจารย์แล้วนี่สำคัญ
แล้วรวมสองตัว
แล้วรุ่มสองตัวเป็นพะเนียดสองชั้นบ่
สองจานแต่ว่าบ่เหยียบแล้วบ่เหยียบ
ไข่อยู่ มันอันนั้นนะครับ
วันนี้ช่างต๋อยละ
มัน <laughs> หลอด บาดนี้อาจารย์มันมีแผลเลยเนาะพ่อซ่านเนาะ
คนอยู่ใกล้
มีแผลขนาด
มีแผลเคยถือก
มันเร็วเร็วเลย
เคยถือกแล้ว
อาจารย์ เร็ว เดี๋ยวก็ได้เป็นเฉลยของ
วันนี้เพิ่งเพื่อนเพิ่งได้นกวันนี้
พึ่งฟื้นครับอาจารย์นี่แหละครับลักษณะ
ออกมานี่จัดสอง
พอดี ตัวนี้ตัวแรกครับตัวนี้ตัวที่สองครับเนี่ยตัวที่สอง ใส่บริเวณเดียวกันข้อเดียวกัน
บัว
บริเวณใหม่
คนละมอง ตัวหนึ่งอยู่ทางทิศใต้ตัวนี้อยู่ทางทิศเหนือ พี่อยู่หน้าพี่ตัวนี้
โอ้ตัวอยู่หน้า
ตัวอยู่ข้า
ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้พ่อซ่านเอาอันนั้นมาซ่อมไหมอาจารย์ เอาพะเนียดมา ซ่อมครับ พะเนียดอ่าน เถียนครับตะก้อนนี่ ไม่สินะอาจารย์ เบิ่งครับผม ตะก้อนนี่เป็น
เปิดพื้น
เปิดพื้นมันไล่เขายากเลยครับซุมื้อนี่นกกับ พัฒนาไปนำทันสมัยไปนำครับผมนี่ครับ เปิดพื้นผมเฮ็ดแล้วว่าด่างเนี่ยนักเป็นตะไน
ไม่รู้ด้วย
ไม่ดู ครับตัวนี้บัดนี้ก็มามัดไว้เด้อพระซ่าน มัดไว้สำหรับประตูพระซ่านบัดนี้ ผมก็เฮ็ด พอรับพอดีละ
ล็อกก่อน
ผมว่ามัน เข้าสะดวกอยู่ดอก นะครับใหญ่เติบอยู่
เสียจับ <laughs>
พอดีอยู่ดอกครับพอดี อันนี้สำหรับพระซ่านก็ เอาไว้แอบนกครับหรือใส่ สองตัวก็ได้ครับเนี่ยมันดีเป็นลักษณะนี้แหละครับ เดี๋ยวอาจารย์ จังว่ากันอีกครับเดี๋ยวสิ่งรบกวนหลายครับผมอาจารย์ต่อเนื่องครับผมแบบนี้ ตัวนี้ก็สิใส่ตุ่มแล้วครับเนี่ยเพราะว่าอาจจะไม่ดีครับเพราะว่าเลี้ยงเสี่ยงแหละครับเลี้ยงกันนะ เพราะซ่านว่า
ขาดว่าสิมีอ่าง
ขาดว่าสิมีอ่างสองอ่างนั่นแหละ
เพราะว่าบ่ได้ยินตอนมันเสียง
ครับ
ตอนมันตีกันได้ยินมีอ่างสองพวง
เพราะว่ามีตัวห่าว มีตัวห่าวอยู่หันเนาะพระซ่านเนาะ
แม่น
ห่าวมันห่าวไล่ตีหมู่แล้วครับ
ไล่ตีหมู่
การนี้อาจารย์หลักฐานก็ได้ ผมก็สิลงที่ว่าอยู่ใน ID ไลน์ลงเป็นชิวเลยครับชิวในนี่แหละครับเนี่ยชิวในสมมติเริ่มตั้งแต่ปีใหม่แหละครับผมอาจารย์ ปีใหม่ผมก็ลงแล้วล่ะหลาย
ปีใหม่ก็ได้หาแต้ม
ปีใหม่ รายการนะครับผมเขียนไว้อยู่ครับเนี่ย การลืมอาจารย์เฮ็ดงาน เพื่อนๆมันสิลืมหน้าอาจารย์ อะไร ผมเขียนไว้อยู่ที่อาจารย์ อ๋อมันกลับไล่สิสมุด นี่ครับอาจารย์ ปีใหม่ครับเนี่ยผมก็ลงมาตามนี้ครับ ให้ขอนแก่นเพชรบูรณ์ครับแล้วก็ สระบุรีครับ อาปูนี่ส่งไปแล้วครับนี่อาปูนี่ อุทัยธานีครับปราจีนครับระยอง ตังครับ นี่ครับ ปราจีนบุรี3หลังครับยโสธร ครับเนี่ย2หลังครับ ชลบุรี ครับ อาจารย์ในอดีตแล้วผมก็จะลงไปนี่แหละ เฮ็ดตลอดปี บาดนี้ผมก็จะได้ จัดการกับนกกันครับผมอาจารย์ จัดการกับนกอันเอานกใส่ กรงไม้ครับ
ใส่กรง
ไทยเท่ครับ มื้อนี้ก็ เป็นวุ่นๆยังได้บ่อาจารย์ได้อยู่ดอกครับงาน ได้อยู่ดอกมื้อเฮ็ดลักษณะนี้แล้วมื้ออื่นก็บ่ยากดอกครับนี่ มาเครื่องทางแล้วครับนี่ เอาอาจารย์เดี๋ยวจังว่ากันอีกเดี๋ยวผมสิชมของดีครับ นกเฉลย หมู่บ้านครับมือได้หลายๆตัวแล้วครับพิเศษ ครับผมอาจารย์นี่แหละครับตัวที่ว่าผม มักนะครับ หางยาวครับอาจารย์ ตัวใหญ่ เมื่อไปวัดโศกแล้วครับ ตัวที่สองครับเนี่ย เพราะว่า ยุคหมอก็ถือว่าโคกครับโคก ผมใส่ ติดบ่อน้ำนะครับมันเป็นสาน้ำน้อยๆแหละครับ นกสิลงมากินหม่องนี้แหละครับ นกส้นนี่นะครับลงมากินน้ำ บ่หูอยู่ครับหูอยู่ครับนี่หู โอ้ ปีกไขว้เหรอครับอาจารย์ผมตามสายตาผมเบิ่ง ผมก็เลยว่า นกหางยาวๆสิบ่ค่อยเห็นปานใดครับ หางยาวตัวใหญ่ ห้องซอก็ มักอยู่ครับ หูตัวละ หูอยู่ครับ โอ้ไฟดิน นะครับเลี้ยงไปเบิ่งแล้วครับอันนี้ก็สินับ เดือนมก ราคม นะครับโอ้เสียนซอกันมีหลังเสียนซอกันมีอยู่อาจารย์ ถือว่าเป็นนก ตัวใหญ่ตัวงามแหละครับแต่ว่าอยากเขินจังหน่อยอาจารย์ สม เขินจังหน่อยขาอยากโยโย่อยู่ แต่ว่าหางนี่ยาวแห้ง ก็ หลังแก็บจับมับ มีกลมมีแหลมนิดนึงครับสลับปีกก็ได้ เอาอาจารย์ สำหรับคลิปนี้ก็ความมันของพ่อซ่านครับ พ่อซ่านเนี่ยผมตัวหนึ่งครับตัวแรก พ่อซ่านเอาไปไว้ตัวหนึ่งครับที่ได้2ตัวมาเนี่ย กับสอมพเนียด โอ้ปีกยังแดงอยู่อาจารย์ ว่าเนี่ย ได้มันพันข้อมันต่อครับอาจารย์ก็ผมที่ ยามันตายนะม้อยลงไว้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 เด้ออาจารย์ บ่ได้ ไอ้พูดพร่ำทำเพลงมันได้เด้ออาจารย์คันว่ามันติดนั่นนะ หายใจบ่ออก มันติดอีทาใดบ่อาจารย์ เห็นแต่ได้พันข้อบ่ค่อยดิ้น เอ้าตัวงามครับถูกใจครับตัวนี้ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้อาจารย์ผมก็สิได้ เช็คลำดับ ของรายการพเนียดครับ ก็รอๆนะจังหน่อยอาจารย์นี่ก็อยาก ให้ได้ทุกท่านแหละครับ เอาครับผม คลิปนี้ตอนแรกๆก็ไว้ประมาณนี้ครับไว้ซ้ำนี่แหละอาจารย์ คลิปหน้าพ้อกันไหมครับผม ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านแหละครับที่ติดตามรับชม ช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตะฝั่งพองครับผมคลิปหน้าพ้อกันไหมครับผม ขอบคุณครับ